เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic Dimension ปี ศูนย์สอง เครื่องเกียร์ดี สีสวยเดิมๆบางๆ บอดี้ดี รถเดิมๆทั้งคันครับ รถไม่ขยับบอดี้ดี ไม่มีชนหนัก คันหน้าเดิมๆเรียบๆดุมโช้คซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ น็อตไม่ขยับครับ ไม่เคยถอดออกไปซ่อมก็คือไม่เคยโดนชนหนักเอง ไม่เคยซ่อมสี บอดี้ดีมาก เล่มเอกสารชุดโอนครบ ช่วงล่างแน่น สีสวย โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์ครับ พร้อมใช้ได้เลย ภายในก็ยังสภาพดี ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสภาพดีให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ ไมล์เพียงแสนนิดๆเท่านั้นเอง แสนกับอีก หกพัน พิกัดดูรถอยู่เคหะครับ ศรีเพชรการเคหะสมุทรปราการ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ติดต่อนัดหมายกันก่อนออกเดินทางครับ ได้ไม่คลาดกัน ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ราคาเปิดมาที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถสภาพดีสมบูรณ์พร้อมใช้ ยางอะไหล่ไม่แรงก็มีให้ครบ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ